ถ้าภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยทะลุราคา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญขึ้นไปไม่ได้นะครับ ราคาทองคำครับจะถูกทุบแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ เป้าแรกนะครับก็น่าจะมาป้วนเปี้ยนได้ประมาณสักสวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจเช่นเคยนะครับ ของวันพุธนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ คลิปวันนี้นะครับสามารถนำไปใช้ประกอบการลงทุนทองคำได้นะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ทองคำนะครับขึ้นไปทำนิวไฮใหม่นะครับ เป็นสถิติโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ผมเคยให้นิวไฮเอาไว้เมื่อคราวก่อนเนี่ยอยู่ประมาณ สองห้าสามสี่ จนถึง สองห้าสามเจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมาแรงๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลงมาได้ถึงประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็มีการเด้ง rebound กลับขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดรายการอยู่เนี่ย ราคาทองคำก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ สองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งแปด อยู่นะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทตอนนี้ครับ ก็วิ่งเคลื่อนไหวที่ประมาณ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ราคาทองไทยครับ โอ้แน่นอนตอนนี้ทองไทยอ่วมเลยนะครับ ดอลลาร์ปรับขึ้นมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าทองไทยไม่ได้ขยับตามนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ก็เคลื่อนไหวที่ระดับประมาณ สี่หมื่นแปดร้อย จนถึงประมาณ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ งั้นเราไปเริ่มคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด กันนะครับ มีดังนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วย Gold Spot นะครับ ที่เป็นแบบ ยู เอส ดี ต่อออนก่อนละกันนะครับ ภาพรวมนะครับ ตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ว่ามีข่าวดีแล้วนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ ตอนนี้เนี่ยมันเสียสมดุลแล้วนะครับ จึงทำให้คาดการณ์ได้ว่า สองสาม วันนี้ครับ ทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นเป็นเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะมีการทิ้งตัวลงมานะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเมื่อเทรนขาขึ้นระยะกลางมันเสียสมดุลนะครับ ก็ทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิด สองสาม วันนี้ครับ ทองคำนะหลุดต่ำกว่า สองพันสี่ แปดห้า ลงไปได้นะครับ ก็จะทำให้เทรนขาขึ้นสมบูรณ์ครับ หยุดชะงักชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่โหมดแบบ sideway แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า ลงไปได้นะครับ ทองคำก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะ สมมุติ สมมุติว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ มันหลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า ลงมาได้จริงนะครับ ก็ทำให้เทรนขาลงระยะกลางทำงาน แล้วก็จะมีเป้าหมายกำไรเนี่ยขาลงต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่กรอบราคาประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะลงได้ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ จดสองตัวนี้ไว้นะ และแต่กลับกันนะครับ สมมุติอีกว่าแล้วถ้ามันไม่หลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า ล่ะ มันอาจจะแค่ย่อลงมานะครับ ซึ่งแน่นอน สองสาม วันนี้เนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าถ้ามันจะลงต่ำสุดเนี่ย มันจะลงต่ำสุดที่ราคา สองสี่แปดห้า ก่อน ถ้าหลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า ลงไปได้ ก็จะเป็นไปตามที่บอกเมื่อกี้ แต่ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า สองสี่แปดห้า นะครับ แปลว่า New High ยังไม่จบนะ New High ยังมี New High ใหม่นะครับ ที่ผมเคยโพสต์เอาไว้ในคลิปที่แล้วว่า New High แล้ว New High อีกนะครับ เป้าหมายกำไรที่ สองห้าสามสี่ จนถึง สองห้าสามเจ็ด เนี่ยยังรออยู่จุดนี้นะครับ และถ้าถึงกรอบนี้ได้จริงนะครับ มันจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นต่อไปถึงกรอบราคาประมาณ สองห้าสี่ห้า จนถึง สองห้าสี่เจ็ด นะครับ นี่เป็น New High ที่สองที่อาจารย์เติ้งให้เอาไว้ภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ต่อมา ฉะนั้นเบื้องต้นเลยนะครับ อาจารย์เติ้งขอสรุปแบบนี้ก่อนว่าถ้าภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยยังขึ้นไปทำ New High ไม่ได้นะ หมายความว่าถ้ายังทะลุราคา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญขึ้นไปไม่ได้นะครับ ราคาทองคำครับจะถูกทุบแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ เป้าแรกนะครับก็น่าจะมาป้วนเปี้ยนได้ประมาณสัก สองสี่แปดหนึ่ง จนถึง สองสี่แปดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดทำ New High ใหม่ได้นะครับ ก็จะไปจบที่ราคาประมาณ สองห้าสี่สาม จนถึง สองห้าสี่ห้า นั่นเองนะครับ โอเค จบนะอ้อเพิ่มเติมให้ครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ รอทองคำนะครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะ ก็กรอบแรกนะครับที่ราคา สองห้าศูนย์ห้า จนถึง สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ สามารถเข้าซื้อ buy ไม้แรกได้นะครับ กรอบที่สองครับที่ราคา สองสี่เก้าสี่ จนถึง สองสี่เก้าหก นะครับ นี่คือไม้ที่สองนะ แล้วก็ สองสี่ สี่แปดสี่ จนถึง สองสี่แปดหก ครับ นี่คือไม้ที่สามนะครับ ให้ไม้ที่สี่ด้วยเลยก็คือราคา สองสี่เจ็ดห้า จนถึง สองสี่เจ็ดเจ็ด นะครับ สามารถที่จะเข้าซื้อได้ตามระดับ ตามลำดับตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ สามารถ rebound นะครับ ทะลุ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญขึ้นไปได้นะ เมื่อกี้ตอนนี้เริ่มเหยียบๆที่ สองห้าหนึ่งแปด แล้วนะครับ ถ้าเกิดทะลุ สองห้าหนึ่งแปด ขึ้นไปได้นะครับ เสี่ยงเปิดซื้อ buy ไปก่อนนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ตรงนี้ไม่น่าพลาด แต่ถ้าราคาทองคำครับ ทะลุ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักเลยนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยมาถึงแน่ๆที่ประมาณ สองห้าสามสี่ จนถึง สองห้าสามเจ็ด นะครับ ฟลุกจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอาจจะไปป้วนเปี้ยนราคาประมาณ สองห้าสี่สาม จนถึง สองห้าสี่ห้า ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ชอบเสี่ยงชอบสวนเทรนนะครับ ต้องการเปิดขาย sell นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาลงนะ รอทองคำครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่านะครับ ไม้แรกเนี่ยที่ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดขาย sell ได้นะครับ มากินกำไรที่ สองห้าศูนย์สี่ จนถึง สองห้าศูนย์หก นะครับ แล้วก็มาที่สองครับ หลุดต่ำกว่า สองห้าศูนย์สี่ ครับ ก็เล่นขาลงมาครับ มาปิดกำไรที่ สองสี่เก้าแปด จนถึง สองพันห้าร้อย ถ้วนนะครับ แล้วก็มาที่สามครับที่ สองสี่เก้าแปด นะครับ หลุดลงมาได้ มารอกินกำไรที่ สองสี่เก้าหนึ่ง จนถึง สองสี่เก้าสาม แล้วก็มาที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองสี่เก้าสาม นะครับ หลุดลงมาได้ มารอกินกำไรที่ราคา สองสี่แปดหก จนถึง สองสี่แปดแปด นั่นเองนะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ในส่วนของทองแท่งนะครับ ออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับ บอกแบบชัดเจนเลยว่าภายใน สองสาม วันนี้ครับ จับตามองราคาทองคำที่จุดๆเดียวเช่นเคยที่ สี่หมื่นห้าร้อย ถ้าเกิดราคาทองคำครับยังยืนเหนือ สี่หมื่นห้าร้อย บาทได้อยู่นะ ทองคำครับยังมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ราคา สี่หมื่นเก้าร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้วนนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาทิตย์นี้ครับ เราจะได้เห็นราคาทองคำที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ราคาทองคำนะ ยังผ่านด่านแรกไม่ได้นะครับ ด่านแรกก็คือ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้ายังผ่านด่านนี้ไม่ได้นะครับ ทองคำจะถูกทุบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาป้วนเปี้ยนที่ประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นห้าร้อย ถ้วนนะครับ และถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นห้าร้อย ถ้วนลงมาได้นะครับ แน่นอนครับ เรามีโอกาสจะเจอราคาทองคำครับที่ประมาณ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ จุดเข้าซื้อบายนะครับ เมื่อทองคำย่อตัวลงมานะ ผมให้ที่ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ทั้ง สาม จุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound นะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับสามารถ rebound ทะลุ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ ก็รอ กำไรนะครับ ตามข้อหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกได้เลยนะ ก็ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน จนถึง สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทตรงนี้นะครับ น่าจะได้กำไรประมาณนี้อยู่นะครับ ก็โอเค จบแล้วสำหรับ Gold Spot แล้วก็ทองแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ